เป่าเป่า เป่าพี่โจ เรียบร้อยไป2ครับ เป่าพี่ตา อันนี้ร้อนร้อน รอบถัดไปครับพี่ตานับแล้วครับ ไปกันเลยเพื่อนๆ เฮ้ย อย่าแล้วไซเรนเฮดกระสือมาโอ้โหนู่นสกิบิดี้มันอยู่ตรงนู้นนะเฮ้ยสกิบิดี้มันหันไปหันมา มันเหมือนว่ามันจะรู้ว่าพี่ตาอยู่หรือเปล่าพี่ วันนี้สรุปเราจะมาเล่นเกมอะไรกันครับเจ้าป่าครับ
ซ่อนหา
โอเคมีคนเล่นกี่คนครับ10 คนเลยเหรอทำไมมี10 คนอ่ะ
พี่ตาปังเป่าพี่ตาปังตั้งเป่า
โอ้โหมีพี่ต้าเปล่าพี่ต้าเปล่าพี่ต้าเปล่าอย่างเงี้ยเหรอโอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันครับเดี๋ยวเราเอาได้ออกใครแปลกประหลาดเป็นนะครับแปลกประหลาดเป็นนะครับ
โอ้นา
โอ้ดอยออก
ยุ้ยชนะ
อ้าวพี่ต้าแปลกประหลาดพี่ต้าเป็นคนแรกครับอ้าวนับ1 ถึง 20นะครับต้นเสาร์นี้นะครับไปครับพี่ต้า ไปแล้วครับ ไปพี่ฟ้า1 ถึง 20ไอ้เจ้าเปาอยู่นี่ ไปโอเค คุณพ่อมาแอบข้างหลังบ้านนะเพื่อนๆ แต่ไม่รู้ว่าพี่ต้าจะเจอใครก่อนนะเจอก่อนเราเสร็จเลยนะ พ่อตรงนี้ดีกว่า เงียบนะเพื่อนๆ อย่าบอกนะว่าพ่ออยู่ตรงนี้ พี่ต้ามาเปล่า ดูสิ สวยแล้ว สวยแล้วไอ้เพื่อนๆ สวยแล้ว โอ้โหโดนคนแรกเลยคุณพ่อ อ้าวเจ้าเปาโดนคนแรกเหรออ้าวโอเคเดี๋ยวเจ้าเปาเป็นคนนับครับไป แล้วครับคุณพ่อไปแอบต่อแล้วครับ ตรงนี้แล้วกัน โอเค คุณพ่อแอบอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆ
Okay.
เฮ้ยเจ้าเปาวิ่งไปทางนู้นแล้วไป เดี๋ยวคุณพ่อแอบตรงนี้นะ ไม่มีใครหาเจอเราหรอก เอา ไม่เจอพ่อล่ะ ไปเดี๋ยวเจ้าเปาจะไปตามหาพี่ต้านะ พี่ต้ามันจะแอบอยู่นิ่งมากเลยอะ จะเจอไหมเนี่ย ทำไม ไปตามหาพี่ต้ากันเพื่อนๆจิ๊กตาไง โอ้พี่ตาอ้าวคนนี้ ตาคุณพ่อเป็นนะครับ โอเคนับ1 ถึง 20นะครับเพื่อนๆ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20เอาละครับไปตามหากันเพื่อนๆดูว่าจะเจอเด็กๆกันหรือเปล่า เหมือนได้ยินเสียงนะเหมือนได้ยินเสียง ฮึบไม่มี ทางนี้ไม่มีครับเพื่อนๆเราย่องย้อนกลับไปวะ เดี๋ยวเราย่องดูแล้วนี่ก่อน ไม่มี เด็กๆนะจะอยู่แถวๆนี้แหละ เมื่อกี้พอได้ยินเสียงหมามันเห่า ไม่รู้ว่าอยู่แถวนี้หรือเปล่านะอยู่ไหม อยู่แถวนี้ไหมอยู่ตรงไหน แอบอยู่ไหน ป้องพี่ตา เดี๋ยวเหลือเจ้าเปาแล้วเพื่อนๆ ไอ้ป้องเจ้าเปา พี่ตาเป็นครับไปเร็วเจ้าเปาเร็ว ตอนนี้ ขอหลบอยู่กับเจ้าเปานะ ในทางนี้ไว้กัน เจ้าเปา
อยู่ข้างนอก
ไม่มีใครอยู่ข้างในเลย เปาเป็น
1 2 3
เคตาเจ้าเปาเป็นนะ
5
พี่ตามาทางนู้น จะมาจากทางไหนนะ เจ้าเปามาแล้วครับเพื่อนๆ
เจอแล้ว
รอบถัดไปครับพี่ตานับแล้วครับ ไปกันเลยเพื่อนๆ เฮ้ย อย่าแล้วไซเรนเฮดกระสือมาโอ้ยไปเร็วดิ ทางไหนล่ะ ทางไหนดิเอาอย่ามาทางเดียวกันดิ ทางไหนทางไหนทางไหน พี่ตาจะมาจากทางไหนอะ ทางนี้เหรอหรือว่าทางนี้
Okay.
<laughs> โดนจัดการแล้ว จะไปตาเจ้าเปานะครับ
1 2 3 หาเลยละกัน เนี่ยแล้ว ช่องประตูนี่ไหนอยู่ไหนได้ช่องประตูอะ อยู่นี่
ตามพี่ต้าเหรอ อ่ะ โอเคพี่ต้าไปนับหลังบ้านครับเอาละเราต้องนับบ้านไป ทางไหนดี เฮ้ย Siren Head ยืนอยู่ตรงนี้แล้วไปตรงอื่น ตอนนี้เราแอบอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆดูว่าเขาจะมาหรือเปล่า
Okay.
ซ่อนที่ไหน
เอา อะไรเนี่ยทำไมช่วยกันหาเรา พ่ออุตส่าห์แอบมิดชิดเลยนะ เอาเป็นอย่างนี้ดูว่าเจ้าเปาลืมตาป่ะนะนี่ไงเจ้าเปาลืมตาอยู่
อะไรโกงอ่ะ
ต้องหลับตาดิ
1 2 10อยู่ไหนนะพ่อเดี๋ยวดูคุกข้าวให้ น่าจะอยู่แถวเนี้ย
โดนคนแรกเลยอะ
ต้องช่วยหากันมั้ง
โอเคโอเคไปตามหาพี่ต้ากัน พี่ต้าอยู่ไหนอะ เฮ้ยได้ยินเสียงเหรอ ไหนฮะ โหพี่ต้ามาไกลอย่างนี้เหรอ เอ้ยได้ยินเสียงหมาเห่าเยอะเมื่อกี้พี่ต้าโดนจับได้เพราะว่าโดนหมาเห่าครับเพื่อนๆเฮ้ยแป๊บเปา นู่น Skibidi มันอยู่ตรงนู้นนะเฮ้ย Skibidi มันหันไปหันมา มันเหมือนว่ามันจะรู้ว่าพี่ต้าอยู่หรือเปล่า ทางนู้นเมื่อกี้พอเห็นตรงนั้นน่ะ Skibidi มันลอยไปลอยมา ดูดิ อ้าวนั่นไงจริงๆด้วย โอเค รอบนี้เป็นคุณพ่อเลยครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวคุณพ่อปิดตาก่อนนะครับ นับแล้วครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 15 16 17 18 19 20เอาแล้วนะ เอาแล้ว อยู่ไหนกันนะ อ้าวปองพี่ตาโถเอ้ยยังไม่ทันหมาเห่าเลย เจ้าเปาอยู่ไหนนะ อยู่ตรงนี้หรือเปล่าในป่าเหรอ
แล้วก็อยู่ข้างหน้า
ไปดูตามไปกันเพื่อนๆเมื่อกี้พี่ตาบอกว่าใบว่าอยู่แถวๆนี้นะ นู่นอยู่ในดงหนามหรือเปล่าไม่อยู่อ้าวเจ้าเปาอยู่นี่เองโป้งเจ้าเปา สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เดอะแก๊งเรามากันครบเลยครับพี่โจมาด้วยนะครับวันนี้พี่ต้าแล้วก็เจ้าเปาครับ
ขาดไปคนหนึ่ง
เมื่อกี้พี่โอ๊คก็มานะแต่ว่าพี่โอ๊คกลับบ้านไปแล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะเล่นซ่อนแอบกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวรอบแรกเอางี้ครับเดี๋ยวคุณพ่อจะเป็นคนหาแล้วให้เด็กๆไปซ่อนก่อนเดี๋ยวดูว่าใครจะซ่อนลึกลับที่สุดโอ้โหไม่เห็นเลยนะตรงนั้นอะ <laughs> โอเคอ่ะโอเคเดี๋ยวโน้ตนับก่อนนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 5 6 17 18 19 20เอาแล้วนะ
Okay.
เอาแล้วนะ โอเคครับตอนนี้คุณพ่อพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปตามหาเด็กๆกันครับว่าวันนี้เด็กๆอยู่ที่ไหนกันบ้างเมื่อกี้เห็นแวบๆเห็นแวบๆเดี๋ยวเราย่องด้านนี้ก่อนเลยเดี๋ยว เพื่อนอ้าวปองพี่โจคนแรกครับ แล้วก็ปองเจ้าเปา นะครับเหลือพี่ตาคนเดียวนะครับเหลือพี่ตาคนเดียวครับไป ตาอยู่ไหนเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่แถวนี้แหละเสร็จแล้วแหละ อยู่ไหมอยู่ไหมยังไม่อยู่ ไปด้านหน้าบ้านนะเพื่อนๆ ตามไป ทางนี้มีไหมไม่มีครับ ทางนี้จำได้ว่าหมาเคยเห่าอยู่นะ ป้องพี่ตา <laughs> โอเคครับถัดไปเดี๋ยวตาพี่โจ้ครับเป็นคนนับนะครับแล้วพวกเราไปหานะครับพี่โจ้พร้อมยัง โอเคไปครับไปหาที่แอบกันนะเพื่อนๆ ทางไหนนะเอานะไว้นะ โอเคครับเราแอบที่ประจำเรานะเพื่อนๆเสียง
Okay.
รถพี่โจมานะ
ประตูนี่น่าสงสัยแฮะ
เราย้ายที่นะครับ
Okay.
ตาพี่ต้าเป็นคนหานะครับ
ไป
20ครับไปแล้วครับพี่ต้านับแล้ว ตรงไหนดีนะ เราแอบง่ายๆแบบหลังรถครับ ไปแล้วไปข้างหลังแล้วครับ เดี๋ยวเราจะใช้วิธีแบบเดินตามไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้หายากครับ โดนก่อนเลย เศร้าเลยอุตส่าห์ว่าจะใช้วิธีเดินตามไปเดี๋ยวเราตามพี่ต้าไปหาสองคนนั้นนะครับ เดี๋ยวดูว่าพี่ต้าจะหาเจอหรือเปล่านะครับ
Okay.
ไปตามพี่ต้าไปนะเพื่อนๆพี่ต้าคิดว่าอาจจะอยู่อีกที่หนึ่งนะครับไปตามไปครับ นะ ป้องเจ้าเป่าครับ แล้ววิ่งออกมาทำไมเนี่ย เหลือพี่โจอีกหนึ่งคนนะครับ จะดูว่าจะเจอไหมไม่มีครับจะหาพี่โจเจอหรือเปล่านะครับ
อยู่ในนี้หรือเปล่า
นั่นมันหม้อข้าวปะโถเอ้ย เจอไหม ไม่อยู่ครับ ไปตามคือเราลัดเลาะตามพี่ต้าไปเรื่อยๆครับ ดูว่าจะหาพี่โจเจอหรือเปล่านะครับ เจอไหมเอาไม่เจออีกแล้วครับ โอ้พี่โจแอบโคตรมิดอ่ะ
Yes.
เอาละครับ พี่ต้าเล็งแล้วครับ
โอเคนี้
ในบ้านไม่มีครับ ในบ้านอีกช่องหนึ่งมี
ผ้าม่านเต็มเลย
ประมาณเต็มมองไม่เห็นอีกนะครับเจอหรือเปล่าครับ
ถ้ามาทางนั้นก็มี
ไปแล้วครับ พี่โจอยู่โดนครับ อ่ะตาถัดไปครับนาโนเป็นคนหานะครับ พอนะ
พี่จ้า
โอเคพอแล้ว
Okay.
นับแล้วนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 15 16 17 18 19 20พร้อมยัง ยังได้ยินเสียงกอกแกกไว้เพื่อนๆโอเคนับต่ออีก10นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เฮ้ย โผล่มา เจอไททันทีวีแมนเฮ้ยมาไงเนี่ย ไปทำอะไรเด็กด้วย โอ้โห เงียบเชียบมาก เอ๊ะ จะเจอเหมือนจะเจอแวบๆทางนี้ครับ ปุ๊บปังกระเป๋า ปังพี่จอ เรียบร้อยไป2ครับ ปังพี่ตา อันนี้ร้อน อยู่นี่ <laughs> ร้อนออกมาวันนี้เดี๋ยวตาเจ้าเปาเป็นนะครับ เดี๋ยวเราไปหาที่แอบครับ ไปเร็ว ที่ประจำของเรา
Okay.
อยู่ในตู้ว่านะขอเช็คดูหน่อยดิ บ้า
โอ้โดนอีกแล้ว
เมื่อกี้เห็นพ่อนะ
เดี๋ยวเราจะตามเจ้าเปาไปหาคนอื่นๆกันเจอใครบ้างแล้วครับ
ไม่เจอ
ไม่เจอเลยเจอพ่อคนเดียว ไปครับ
เราแยกกันหา
ไม่หาเราตามไปด้วยกันนี่แหละ
ทำไมอ่ะ
ใช่ตอนนี้แบบสองคนหายกันไปเงียบเชียบเลยครับ
จะคุกข้าวเลย เฮ้ยพ่อไปตรวจหลังบ้านว่ะ
เชไปตรวจแล้วไง ยังอยู่ไหมฮะ มีไหม
เดี๋ยวแล้วบ้าง
บอกใครแล้ว ตามไปทางนี้ เมื่อกี้ใครแล้ว เอา ไม่ทันอีกแล้ว
พี่ต้าอยู่ไหนรู้ไหม
ตอนนี้หาพี่ตาไม่เจอครับ
ดีนะหนูเลย
เจอพี่โจ้ไปแล้ว
Yes.
ตามหาพี่ตานะครับ มีไหม
บ้าง
พี่ตามาแอบที่ประจำพ่อครับ อันนี้พ่อเป็นนะครับ โอเคครับตาสุดท้ายแล้วนะครับคุณพ่อเป็นนะเดี๋ยวคุณพ่อจะต้องไปตามหาเด็กๆนะครับ คุณพ่อนับแล้วนะครับ1 ถึง 30ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30เอาแล้วครับ30แล้วครับ ตามหาเด็กๆกันครับ รอบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้วิธีการซุ่มนะครับ ก็คือเราจะไม่เดินไปไหนแล้วให้เด็กๆออกมาเองแล้วเราก็จะแอบโป้งทีละคนนะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวเราแอบอยู่ตรงนี้ เรารอเด็กๆผ่านมาแล้วเราก็โป้งเลยนะครับ ดูว่าใครจะมาคนแรกนะ โป้งพี่โจครับ คนที่สองนะครับเดี๋ยวเราจะดักรอตรงนี้นะ ขยับเปลี่ยนที่มาดูว่าใครจะมาคนจะมานะครับ เราเจอแล้วโป้งพี่ตาครับ แล้วก็เจ้าตัวเล็กโป้งกระเป๋า อ่ะโอเคครับวันนี้เราก็มาเล่นซ่อนแอบกันนะครับโอ้สนุกสนานมากมายนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากบอกเพื่อนๆว่า โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Pao story ด้วยนะครับไปแล้วพี่ต้าไปแล้วพี่โจ้ไปโอ้โหมีการยกล้อชนเกือบชนเลย